ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลาสนี้เป็นคลาสอะไรฮะ
อเมซอนครับ
อเมซอนครับ
Amazon นะ วันนี้อยู่กัน1วันเต็มๆนะมีพักเที่ยงนิดหน่อยนะครับ ถามว่า วันนี้ที่ตัดสินใจมาเรียนเนี่ยถ้าเทียบว่าต้องไปนั่งลองเองเนี่ยใช้เวลาถ้าลองเองคุณว่ากับความรู้ที่ได้วันนี้มันต่างกันไหม
โอ้ต่างกันมากครับ
ต่างต่างเยอะเลย
มันต่างกันยังไงอะ
อืม
ถ้าได้ลองเอง
ถ้า
ศึกษาเอง
ศึกษาเองนี่มันต้องใช้เวลาเป็นเกือบ3-4 เดือน
คุณจะหาครบเท่าผมไหมหรือ
หลายเดือนใช่
ไม่ครบ
เพอ
ไม่ครบด้วย
ด้วยครับ
ไม่ครบด้วยแต่
แถมไม่รู้ว่าโดนแบนไปด้วยด้วย
คิดว่าคนไทยทำผิดได้ไหม
ได้
ผิดครับ
โอกาสผิดมีไหม
เยอะเลยครับ
นี่ครับ
ซึ่งวันนี้เราดักทุกทางยัง
ทุกทาง
เกือบทุกทางนะฮะ หลักไอเดียในการหาของจริงๆมันยากหรือมันง่าย
ง่ายครับ
ง่ายครับ
มากไหม
มากง่าย
มากเลย
พูดตรงๆถ้าทำเองกับวันนี้ ไอเดียวันนี้เป็นไงเร็วขึ้นไหม speed เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห
ก้าวกระโดดไปเลยครับ
ต่างกันเยอะเลย
ตอนนี้ก็เริ่มหาของเองเป็นยัง
เป็นครับ
แล้วรู้ว่าคน Amazon ชอบแนวไหนยัง
รู้แล้วครับ
ดูเลยครับ
หาเองเป็นไหม
เป็น
เป็น
ที่นี่มีของให้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ทำไมถึงไม่มีให้อ่ะไม่ดีหรอทำไมมีให้ไม่ดีกว่าหรอเพราะอะไร
เออไม่ดีครับเดี๋ยวมันเหมือนกันหมด
ถูกต้อง
ใช่
บน Amazon มีการเกาะไหม
มี
มี
มีแต่ราคาไหม
มี
มี
ถ้าผมบอกว่า ตัวนี้ขายดี ทุกคนเกิดอะไรขึ้น
แย่งกันขายครับ
แย่งกัน
และ Amazon เกิดอะไรขึ้น
ตัดราคา
ตัดราคา
จริงไหม การขึ้นหน้าแรกของสินค้าสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากครับ
สำคัญมาก ทำให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้น
คนซื้อเข้ามาเขารู้ไหมเขาซื้อใคร
ไม่รู้
ไม่รู้
วันนี้คุณรู้กฎการขึ้นหน้าแรกยัง
รู้แล้วครับ
รู้แล้ว
การตั้ง keyword
ไม่ใช่ keyword นั้นทำยังไงให้
นะ
search เจอในหน้าแต่นี่เวลาคนเข้ามาเกาะ
ใส่หน้าแรก
อ๋อ
ที่มีคนขายหลายๆคน กฎที่จะทำให้เราได้ขึ้นนั่นแหละจริงๆมันสำคัญไหม
สำคัญครับ
สำคัญ
แล้วคุณจะมาหาเองจะหาจากไหนอะรู้ไหม
<laughs> ไม่รู้ครับ
ก็ต้องเดาป่ะซึ่งบางทีอาจจะเดาผิดได้ป่ะการตั้งราคาถูกที่สุดมันเป็นการตัดราคาป่ะ
เป็น
มันเป็นหนึ่งในการขึ้นหน้าแรกแต่ว่าปัจจัยนี้มันเป็นปัจจัยหลักไหม
ไม่
ไม่ใช่
การขึ้นหน้าแรกจะเป็นต้องถูกที่สุดไหม
ไม่ใช่
เพราะการถูกที่สุดการตัดราคามันทำให้กำไรเป็นไง
น้อยลง
น้อย
ก็ไม่น่าทำนะการขึ้นหน้าแรกแบบตัดราคาก็ไม่น่าทำแต่การขึ้นหน้าแรกแบบที่เราขายแพงกว่าเราขึ้นหน้าแรกมีไหม
มี
มีครับ
รู้แล้ว ค่าขนส่งสำคัญแค่ไหน
สำคัญมาก
จริงๆนี่อันนี้ผมปล่อยฟรีเลยนะ
อ่า
แต่ว่ามันสำคัญยังไงอ่ะคุณอาจจะขาดทุนจากการขนส่งได้ปะ
ได้ครับ
ใช่
จริงไหมซึ่งละเอียดนะ อีเมล1โลเมืองไทย67บาท
ใช่
ของ1ขีดไปอเมริกา
66 6บาท
66 บาทยังไม่ลงค่า
ค่า
ลงทะเบียน ขีดหนึ่งแพงกว่าส่งในเมืองไทยปะ
แพง
ถ้าคุณขายของโดยที่ไม่คิดค่าขนส่งแต่แรก เข้าเนื้อได้ปะ
เข้าเนื้อเลยครับ
เข้าเนื้อ จม
จม
ขาดทุนเลย
ไม่ใช่จมไอ้จมขายไม่ออกไอ้นี่หนักกว่าจมอีกมีลูกค้าซื้อแต่เป็นไงขายไปขายมา
หมดตัว
ขาดทุน
หมดตัว <laughs> ขาดทุน ในการเรียนทั้งวันแล้วเรามีสามารถกลับไปดูคลิปของวันเรียนวันนี้ได้คุณว่าดีไม่ดียังไงอะ
อ๋อ
ดีครับมันสามารถทำให้เราไป ดูใน บทที่เราไม่รู้
ไม่ใช่สิตอนที่เรามึนๆ <laughs> มีมึนไหมวันนี้อะ
อ่ะ
มี
โอมีครับเอาไว้ทบทวนได้
มีใช่ป่ะ
มี
ครับ
แต่เรากลับไปดูทวนได้ป่ะ
ได้
ได้ครับ
แล้วคิดว่าแล้วมาเรียนซ้ำได้ด้วยนะว่าดีไหม
โอ้ดีครับ
ดีครับ
โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีคลาสกลางสัปดาห์ไปปรึกษากันได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีบริการเรื่องภาษาไหม
มีครับ
มี
ปัญหาไหมคนไทย
มี
คิดว่ามีไหม
อ๋อไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ
ปัญหาหลักเลย
ปัญหาหลักเลยใช่ไหม
ครับ
นะแต่ตอนที่เราลงขายเราไม่ได้ขนาดต้องคุยเป็นเรื่องตอนที่เราลงขายคือถ่ายรูปให้มันสวยวาง keyword ให้มันโดน ลูกค้าซื้อแต่ปัญหามันจะเกิดตอนที่เราต้องคุยกับ support
อืม
หรือลูกค้าถามมาบางทีเป็นประโยคอันนี้ต้องตอบเป็นประโยคปะ
เป็น
เรามี support ช่วยเหลือปะ
มี
มีครับ
มีกลุ่มคอยปรึกษาไหม
มี
มีครับ
ระหว่างวันอ่ะจริงๆระหว่างวันตอนที่ผมสอนอยู่เนี่ยมีคนมาปรึกษาผมปะ
มีครับ
มี
ผมก็ตอบทันทีปะ
ตอบทันที
ทันที
มันบางทีถ้าเกิดแบบติดขัดอะไรในกลุ่มอาจจะมีบางทีผมตอบช้าในกลุ่มแต่ก็มีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องช่วยกันตอบหรือถ้าเกิดคุณไลน์ตรงมาหาผมผมก็ตอบไหม
ตอบ
ช่วยได้ไหม
ได้
ได้ครับ
นะไม่ต้องทำงานคนเดียวดีกว่าปะ
ครับ
สรุปสั้นๆขอคนละประมาณ10วิบอกว่าวันนี้มาเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็จากที่มาเรียนวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลย
10 วิ
จาก แต่ก่อนที่ ศึกษาเองคือเหมือนกับงมเข็มในทะเล
ตอนแรกคิดว่าง่าย
ใช้ง่าย
<laughs> พอนั่งตอนเช้าเป็นไง
โอ้โหยากมาก
อเมซอนไม่ใช่ง่ายนะ
เนื้อ เนื้อหามันเยอะ
อ่าฮะแล้วห้ามข้อห้ามเยอะป่ะ
มีครับต้อง
แล้วคิดว่าถ้าเกิดเราไม่รู้ข้อห้ามเราทำไหม
จด อ่า <laughs> คือต้องศึกษาเลยแหละครับผม
ข้อห้ามคุณจะทำไหมขัดขืนเขาป่ะไม่ถ้าคุณไม่รู้ไง
ไม่ทำเลย
ทำ
โอ้
everything else
แน่นอน
ทำแน่นอนเลย
คุณทำไหม
ทำแน่นอน
ผิดกฎไหม
ผิดครับ
ถูกป่ะอ่ะ10 วิขอสัก10 วิสั้นๆ
อ๋อครับ ก็ที่มาเรียนวันนี้ก็ตั้งแต่ไม่รู้อะไรเลยครับมาเรียนก็สามารถที่จะรู้เกือบทุกอย่างหาของได้ keyword ได้
อืม
ขนส่งได้การคำนวณทุกอย่างได้หมดครับ
อือฮึ
และแถมยังมีกลุ่มคอย support แล้วก็ยังมี
โอเค
การดูแลเรื่องภาษาผมว่าโอเคครับครบเลย
อ่า โอเคนะนิดนึงฮะ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก่อนมาเรียน ซึ่งคุณย้ำผมมากเลย ปัญหาแรกก่อนมาเรียนนะ keyword หามาจากไหน โน่นนี่
ใช่
แต่พอเรียนไปแล้วตอนนี้ปัญหาใหม่ของ keyword คืออะไร
มันเยอะ
เยอะเกินไปครับ
<laughs> แต่เป็นปัญหาที่ดีหรือไม่ดี
ดี
ดีครับ
keyword เยอะ
เยอะ
ดีแต่เราเลือก keyword เป็นยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้วครับ
มีตัวช่วยปะ
มี
โอเคนะก็ขอบคุณครับครั้งนี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ